ไปที่อื่นก่อน
คือตัวอื่นไม่กินของนาง แล้วก็มีตัวที่แก่ที่สุดแล้วก็ตัวนี้แหละที่ กินของนาง
นั่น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 โดนเลยโดนเลย โดนเลยโดนเลย
ระวังนะระวังนะระวังนะ เขามันน่ากลัวอยู่นะ
เที่ยวไปผิด สลับ
หยุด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  โอ๊ย นางก็ฉันจะเอาให้อ่ะ
เธอไปได้ภาพนิ่งนะถุงมือถอดมาได้
ไม่เป็นหยังเดี๋ยวไปแค่เปล่า เขาสูงมาก ไม่สิเธอ
เอาออกมากินไหมลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นครับ อ่ะเนี่ยอ่ะ อ่ะ
ออกมากินไหม
สภาพ เอาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เอ็มไปอยู่ละ
อ่ะ
หัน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 กันหล่นมา <laughs> จะกินด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ตัวนี้กินน่าฮักฮะฮะไว้ละฮะ
อ่ะ กินอย่างนี้นี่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 ไม่กินเอามือให้กินไม่กิน
เออมันกินคำทาง
มันมากินอยู่ในถังนี่
ใช้ไม่ได้เลยอ่ะเย็นที่เป๋ง
เออ ไอ้ที่ซื้อไปเกาหลียังจะดีกว่าเห็น
อ่ะ
โอ้นี่สวยนี่นี่นี่
อันนี้ตัวใหญ่
เขาสวย
โอ้ ดูมัน
ดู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 ของเธอ
เออ
แล้วก็คือไม่เห็นหน้ามันเลย
<laughs> กินอย่างเดียวป่ะนั่น
หมดแล้วไม่มีไม่มี
เฮ้ยเหลืออีกตั้งครึ่ง
มาเดี๋ยวมันจะถ่ายให้
อ่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้อย่างไร
วิดีโอเนี่ย
โอ้ยอะไร
อันนี้เอาตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยนี่กินได้ยัง เอาวะ อย่างติดเขาเธอ
มือแข็งหมดแล้ว
พอละ นิ้วเดียว
กินอร่อยเลย
นี่เขายาวที่สุดแล้ว โอ้ยมันหมดแล้วมันไม่มี โอ้โอ้โอ้เสียได้ไงทีนี้ มือเย็นไปหมดแล้ว
แอะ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  ลูกกันนะ
เขาไปใส่ถุงมือนี่เตอะ
เฮ้ยหนาวแล้ว หันหัน
หูถุงมือมาได้เรื่องเลยอ่ะ
เออเนี่ยน้องใส่ ไข่งูแล้วหรือเปล่าเนี่ยมือ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มือเหมือนจะหนาจะดีนะ
เออ
เออ
โคตรเย็นเลยตอนเนี้ย
ปลายนิ้วนี่คือโคตรเย็นเลยอ่ะ No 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 no
เอาพอยัง
<laughs> No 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 no.
ฟินเนอร์